สวัสดีครับวันนี้มีรถไถฟอร์ดมานำเสนอเนาะ คันนี้เป็นรถไถฟอร์ดพ่อ พ่อมีรถไถฟอร์ดอยู่ สองคัน นี่เป็นรถต้นตระกูลนะคันนี้ไม่ได้ขาย คันนี้เป็นหกพันหกเสื้อลาย คันนี้มีอุปกรณ์ดันหน้า หางสามแล้วก็หางเจ็ดนะคันนี้ เป็นรถเก่าบ้านสภาพสวย นะพวงมาลัยโรเตอร์ รถแห้งๆรถบ้านนะรถบ้านใช้เอง แห้งๆครับผม ให้ดูคันนี้มีเทอร์โบด้วย นี่เป็นเนี่ยฮะตัวรถแห้งๆครับผม ตัวรถแห้งๆอ่าด้านหน้าเนี่ยเป็นของ ที ที First ด้านหน้า ที ที First รถคันนี้เราเช็คเรียบร้อยแล้วนะฮะเป็นรถบ้านรถใช้เอง มีผ่านแต่ผ่านไม่ใช่พวกนี้ เดี๋ยวพาไปดูผ่านที่หลังอ่ะเดี๋ยวดันให้ดูก่อน หางนิ่งๆฮะไม่ลั่นไฟฟืนเดินใหม่หมดเลยไฟ อ่ะพ่อดันเลย รถคันนี้มีเทอร์โบคันนี้ พาดู อ่าคันนี้ คันนี้เราใส่เทอร์โบไปแล้วก็ ทำสปริงปั๊มซิ่ง กำลังเหลือๆครับผม ไหลออกจะไปหาสองเพลาตู้แอร์ครับคันนี้ ผมพาเดินดู ตรงนี้ดีกว่าจะได้ถนัดถนัดหน่อย กำลังเหลือๆนะฮะกำลัง อ่าคันนี้บ้านผมอยู่ตำบลหนองยางทอยอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ ดูรถตัวจริงที่ตำบลหนองยางทอยอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ ดันเต็มๆไปมีดนะ เสียงหวานๆครับผม คันนี้รถใช้เองนะ จะขายไปออกสองเพลาครับผม หาทุนไปต่อสองเพลาหน่อย กำลังดีๆฮะลองมาขับได้ครับผมรถใช้งานอยู่ รถใช้งานอยู่ทุกวันครับผม แต่ตอนนี้อ่าตอนนี้เตรียมละเตรียมลงไร่ละถ้าเกิดว่ามาไม่เจอก็ ไงโทรหาก่อนบางทีจะต้องไปดูรถที่ไร่เพราะว่าใกล้ๆได้ถ่ายไร่ละ ไม่ต้องเค้นนะ ไฟนิ่มๆ กำลังเหลือๆคันนี้ อ่ะ เนี่ยฮะโอ้ฝนใกล้ตกแล้วเนี่ยผ่านมีสองพวง เป็นพวงนี้เป็นหางเจ็ด สงวนพงใบเต็ม เพิ่งเปลี่ยนใบมาตอน ไถป่าข้าวโพด ใบเต็มนะ ใช้งานอยู่ฮะ ตอนนี้ใช้งานอยู่พร้อมใช้งานเลย คันนี้รถคันนี้ไม่ต้องทำอะไรนะฮะเกาะผ่านใช้งานได้เลย ผ่านสามก็จะเป็นตัวนี้ ผ่านสาม พี ที พุทเตย ผ่านสามโค้งสี่ มาดูรถ ลมแรงมาก ตัวรถท้ายสวยฮะดูท้าย เดิมๆ คันนี้ท้ายสวย หูโซ่ยังเป็นของนอกอยู่ ไม่มีเชื่อมไม่มีดามคันนี้ รถสวยเดิม แห้งๆ แขนไม่มีไม่ไม่ไม่เชื่อมไม่ดามมาแขน แขนสวย ไปถึงใช้งานได้เลยฮะ รถสวยครับคันนี้ รถบ้านแท้ๆใช้งานอยู่ มีเวทให้ด้วย พวงมาลัยโรเตอร์เพิ่งติดตั้ง เบาะใหม่ สภาพความแห้ง ดูใบดันนะใบดัน ใบดันที่ที่เฟิร์ส สีตัวนี้เราทำใหม่ๆเมื่อปีที่แล้ว สีมันโคนทำใหม่ ไฟเดินใหม่ ตีบูทคอช้างใหม่ โรเตอร์เพิ่งติดตั้ง สวยๆครับ ใช้งานได้เลย อ่ะ อันนี้ใช้งานได้เลยนะฮะไปถึงใช้งานได้เลยรับประกันได้เลยคันนี้ รถใช้เองฮะ นี่พ่อเพิ่งเอาใหม่ นี่เป็นหกแปดกำลังปั้น พ่อแกอยากได้หกแปดแกบอกว่าเวลาไถพันเจ็ดแล้วมันวิ่งไวดี หกแปด คันนี้ก็ขายเหมือนกันนะ พ่ออยากได้แต่ผมจะขาย เดี๋ยวไปทำทุนต่อ ขายสองคันนี้ก็ไม่น่าจะพอได้ซื้อสองเพลาเก่านอก อันนี้หกแปดละใครสนใจหลังไมค์มาได้เลย มาส่วนคันนี้ เราเสนอขายอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นห้าพันบาทครับสามแสนเก้าหมื่นห้าพันบาทฟอร์ดหกพันหกเสื้อลาย รถสวยเดิม แห้งๆไม่เชื่อมไม่ดาม ใช้งานได้ทุกระบบฮะรถเราใช้งานอยู่ เป็นรถบ้านแท้เป็นรถบ้านแท้ อ่ะโอเคครับผมสนใจดูขอบดูรถตัวจริงได้ที่ตำบลหนองยางทอยอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ ศูนย์ แปด สอง สอง สาม แปด แปด สี่ สี่ สามครับนุครับ ศูนย์ แปด สอง สอง สาม แปด แปด สี่ สี่ สามครับ นุรถไถมือสองฮะเบอร์ไลน์ก็เป็นเบอร์นี้นะฮะนุรถไถมือสองอันนี้ผมขายรถไถมือสองนะฮะ ขายรถไถเล็ก อ่าแต่คันนี้เป็นรถไถพ่อฮะ ก็อยากได้สองเพลา จุดประสงค์หลักของเราคืออยากได้สองเพลา เลยต้องขายทำทุน ตัวรถ อ่ะตัวรถใบดัน อุปกรณ์สามชิ้นฮะ ผานเจ็ด ผานเจ็ดแล้วก็เป็นผานสาม พร้อมใช้งานครับผม ท่านใดสนใจดูตัวจริงในที่ตำบลหนองยะทอยอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์นะ ศูนย์ แปด สอง สอง สาม แปด แปด สี่ สี่ สามครับ วันนี้ผมนุลาไปก่อนครับสวัสดีครับ